สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนเข้าสู่ปลายเดือนแล้ว เรามาดูกันว่าวันที่ สิบหก เนี้ยดวงของชาววันพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะชาวพุธกลางคืนดูซิเป็นไงบ้างเป็นบรรยากาศมาที่โอซาก้ากันนะครับ อ่ะช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทอะไรบางอย่างเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนาะมีเงินมาต้องจ่ายออกหรือก็ต้องให้ต้องให้ใครมีผู้หญิงที่วางแผนเก่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกันกับกับชีวิตช่วงนี้มีเกณฑ์การการเดินทางนะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่อาจจะหมายถึงพวกอาชีพเซลล์หรืออะไรต้องทำยอดแต่คุณจะทำงานออกมาได้ได้ดีนะคิดเรื่องการงานการลงทุนหรือทำอะไรจะดีมากในสัปดาห์นี้และมีเรื่องราวเกี่ยวกับของคนรักก็เกิดขึ้นได้และบางสำหรับบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือกำลังคิดจะย้ายแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างจะแน่นอนครับผม